ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความลี้ลับ และเสียงกระซิบจากความมืด หากคุณชื่นชอบเรื่องเล่าจากประสบการณ์จริง เรื่องราวลี้ลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้ หรือเสียงกระซิบจากดินแดนที่มองไม่เห็น ที่นี่คือที่ของคุณ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทางบ้าน เรื่องราวที่หยิบยกกลับมาเล่าให้ฟังในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า ห้องต้องห้ามชั้นสาม เรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นที่หอพักนักศึกษาแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยชื่อดัง หอพักแห่งนี้มีชื่อเสียงว่าเป็นหอพักที่มีความเก่าแก่ และมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นบ่อยครั้ง นักศึกษาหลายคนที่อาศัยอยู่ตรงนี้ ต่างพูดถึงเรื่องราวลี้ลับที่ถูกส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น มิ้นท์และฟ้าเป็นเพื่อนสนิทที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่หอพักแห่งนี้ ทั้งสองเลือกห้องพักที่จะอยู่ชั้นสาม ซึ่งเป็นชั้นที่เงียบสงบและห่างไกลจากความวุ่นวาย พวกเธอเชื่อว่าอยู่ที่นี่จะช่วยให้มีสมาธิในการเรียนมากขึ้น คืนแรกที่เข้าพัก ทุกอย่างดูเป็นปกติจนกระทั่งเวลาประมาณตีสอง มิ้นท์สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงคนเคาะประตู ดังมาจากหน้าห้อง เธอคิดว่าเป็นเพื่อนข้างห้องอาจมาหา จึงเดินไปเปิด แต่เมื่อเปิดประตูกลับไม่พบใครเลย รู้สึกขนลุก แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เธอจึงกลับไปนอนตามเดิม คืนต่อมา เสียงเคาะประตูกลับมาดังอีกครั้ง คราวนี้มิ้นท์ปลุกฟ้าให้ลุกขึ้นมาฟังด้วยกัน ฟ้าสงสัยว่าอาจเป็นเรื่องที่แกล้งกันของเพื่อนนักศึกษาห้องข้างๆ จึงตะโกนถามว่า ใครมาเล่นอะไรดึกๆแบบนี้ แต่สิ่งที่พวกเธอได้รับกลับมาคือ ความเงียบ และลมเย็นที่พัดเข้ามาอย่างน่าประหลาด คืนที่สาม เหตุการณ์เดิมเกิดขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงเคาะดังแรงกว่าเดิม และยังมีเสียงลากเก้าอี้ดังจากห้องของตัวเอง ทั้งสองคนตกใจไม่กล้าขยับ มิ้นรวบรวมความกล้าเดินไปเปิดไฟ แต่ไฟกลับกระพริบดับๆติดๆดับๆติดๆ ฟ้าเริ่มร้องด้วยความหวาดกลัว ทั้งคู่ไม่กล้านอนต่อและตัดสินใจย้ายไปนอนห้องเพื่อนชั้นล่างแทน รุ่งเช้าทั้งสองเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้เพื่อนร่วมห้องฟัง เพื่อนคนหนึ่งชื่อบีมทำหน้าตาเคร่งเครียด ก่อนจะเล่าถึงตำนานที่เล่าต่อๆกันมาเกี่ยวกับห้องพักที่พวกเธออยู่ ห้องนั้นเคยมีนักศึกษาคนหนึ่งพักอยู่เมื่อหลายปีก่อน เธอเป็นคนเก็บตัว ไม่ค่อยมีเพื่อน และสุดท้ายเธอก็จากไปอย่างโดดเดี่ยวในห้องนั้น ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้น แต่มีข่าวลือว่าเธอเสียชีวิตเพราะความเครียดและซึมเศร้า ก่อนตายเธอบ่นว่ารู้สึกเหงาเหลือเกิน อยากมีเพื่อนคุยด้วย หลังจากนี้ ทั้งมิ้นท์และฟ้าตัดสินใจขอย้ายออกจากห้องนั้นทันที หอพักอนุญาตให้พวกเธอย้ายไปชั้นอื่น และตั้งแต่นั้นมา เสียงเคาะประตูก็ไม่เคยรบกวนพวกเธออีกเลย แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้น หลายวันต่อมา ขณะที่พวกเธอเดินผ่านชั้นสามโดยบังเอิญ มิ้นเหลือบไปเห็นประตูห้องเก่าของพวกเธอเปิดแง้มอยู่ และในความมืดนั้น เธอเห็นเงาของใครบางคนยืนอยู่ข้างใน เธอขนลุกและรีบเดินหนี แต่แล้วก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆลอยมาตามลม อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียว และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดค่ะ ถ้าหากชอบเรื่องราวนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามานะคะ